สวัสดีครับ อ่า พ่อใหญ่อ้วน มาคือเก่ามื้อนี้ สิมาบอกกับพี่กับน้อง เพิ่นสิว่าจั่งใดถามเพิ่นน่ะถามหมู่เพิ่นเพิ่นได้ก็โอ้ยบอกส่วนแล้วนะ
ครับผม
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเออ
สวัสดีครับ
มื้อนี้
โอ้ย
คือเก่าครับผมมาเสนอภาษาอีสานวันละคำ
เออเออ
คำว่า ฮู้จ่องปองแจงแปง
เออ
อืม
ภาษาไทยบางใดติ
ภาษาไทยว่าจั่งใด
ห่วย
ฮึ
เฮงเด้อ
จ่องปองแจงแปง
ภาษาไทย
เออ
เออ
ภาษาอีสานฮูจ่องปองแจงแปง
เออ
เออ
โอ้ รูเล็กๆเยอะๆยิบยิบยับยับ
รูเล็กรูเล็ก
เมียนบ่วะ
เอ้า
จ่องปองแจงแปง
แล้วแล้ว
จองปองแจงแปงนี่คือมันจะหลายรูหน่อยนะครับมัน
จ่องปองแจงแปงคือ
อ่า
จะหลายรู
อ่า
ดูเล็กบ้างเล็กบ้างใหญ่บ้าง
เออเออเล็กบ้างใหญ่บ้าง
เล็กบ้างใหญ่บ้าง
เออ
เล็กบ้างใหญ่บ้าง
เออ
เอาแล้วฮู
จองปองแจงแปง
แล้วฮูจึกบึกจากบากเดิน
โอ้ รูบักใหญ่เลย
เบลอเลยเด้อ
เออรูเบลเลย
ฮูซีวีเว้ย
ซีวีได้รูนิดนึง เหลือนิดเดียว
ดูหน่อย
ถ้าหูซีวีนี่นิดเดียว
เออ
เดียวซีวีนิดเดียว
เออซีวีซีวี
เออ อืม
นิดนึง
เออ มัน
ถ้ารูโจกโวกนี่ใหญ่แหง
โจกโบเท่าไหร่
โจกโวกนี่วู
ฮูเล่มเล่ดิ
โจกโวกมา
ฮูเซเว่นดิ
หูเซเวนี่จะเลี้ยวหน่อยนึง
<laughs>
ถ้าหูเซเวนี่หูจะเลี้ยวหน่อยนึง
เออเป็นกันเหรอ
เออหูเซเวไงหูเซเวจะเลี้ยวเลี้ยวเลิกเลิกนะ
เออ
เออ
เลี้ยวหน่อยแต่ว่าเลิกแหง
เออ
อืม
วะ ว่าไทยถือไหมวะ ถืออยู่หน้าเนาะ
ถึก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 
เออ
ฮูซีวี
หูเซเวนี่มันจะ เตะหน่อยนึง
เออ
เลี้ยวหน่อยเลิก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 
เออ
เลิก
นี่เหรอเขาเรียกฮูซีวี
หูเซเว
ฮู
อืม
หัว
แต่ถ้าเฮดเซเว
ฮู
จะอยู่อย่างนี้
<laughs> มัน ฮูจึกเบิกจากปาก
จิกปึก
จงปุงจริงปิง
จิกปึกจิกแค่
โอ้ อันนั้นรั่วทั่วบ้านเลยครับ
<laughs>
ถ้าโจกโวกเจกเวกจงโปงเยเบรั่วทั่วบ้านเลยอย่างนั้น
เออ โอ้
คือกัน
หากะละมังอย่างเดียวเลย
คือกันละ
รั่วทั่วบ้านโจกโวกเจกเวก
คือเสื้อขาดจงปงเจงปิง
อืม เออ
จังแปงเจงปองโอ้
โอ้
จงเสือขาดจงปองแจงแปง
เอียงก่อน
เออ
ตามหาน้องแดง
อืมตึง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 
ต้นเดือนเมษา
ตึงตึงตึง
ว่าจริง
<laughs> เออ
<laughs> นั่นละ จงโวกเจกเวก
สรุป สรุปแล้วภาษาไทยนี่ บ่ได้น้อยกว่ามีแต่รูเล็กๆแล้วก็รูใหญ่ๆอืม
ครับ ภาษาไทยมันขยายในนิดนึง
แมน
อืม
แต่ถ้าเป็นภาษาอีสานนี่จะขยาย
บ่ได้หลาย
ว่าได้หลายความ
เออ
ได้หลาย
ฮูซีวี
ว่าได้หลาย
เออ
ฮูจดรอด
หูจอดรอด
เออ
หูหูมันรอดไม่ได้ หูมันรอดไม่ได้
ฮู้ อิหยังเนี่ยล่ะ
เออ
จุงจึงปึง
เออ
เออ
จึงปึงนี่คือถ้าจึงปึงภาษาอีสานนี่คือ ปาดทำไมไงเลิก
เออ
แท้
หูจากบากจีกบิก
จากปาก
ภาษาไทยได้ โอ้ย หูน้อย
ได้คำเดียว
เออ
ขยายความบทยาว
เออ
รูนิดเดียว
เทออีสาน
เออ
นิดเดียว
เสียวทั้งคืน
มา
โกนจึงปึง
จึงปึงคือ
เออ
ไงแหง
เออ
ไงแหงเขาเรียกว่าเอาขาเหมือนเอาขาจุ่มลงน้ำสร้าง
บ่
<laughs> ลูกหลักลูกหลักลูกหลักนะ
เอ้ย เอา วันนี้ ซ้ำนี่นะครับเนาะ
ครับ
เออ
ได้มือละคำ
แต่บรกรรม
มือละคำมือละคำ
คิดไหม
กด เที่ยวไอ้ก็กดไลค์กดแชร์
ครับซับตะไคร้ใบมะกรูดใส่น้ำ
เออ
ข้างหมอแล้วเด้อบัดอ้อมบัดว้าย
กำไก่แล้วตัวนี้กระสอบมัน เมียนโลด
เออ
เอา
ซับตะไคร้ใส่หลายๆ
ครับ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 ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ